สวัสดีค่ะ เค พี ไอ น้ำตาลหุ้นส่วนรายใหญ่ของบริษัทแม่มดออนไลน์ ระหว่างรอเพื่อนๆนะคะ มาฟังเพลงกันก่อน วันนี้มาในแคปชั่น ผลลัพธ์ของคุณพ่อของน้ำตาลเองนะคะ เคสไตเสื่อม แล้วก็เป็นโรคเกาต์ด้วยค่ะ
เราเสื้อฮู้ดชุดดำทำธุรกิจสีขาวบนโลกออนไลน์ แชร์กระจุยไลฟ์กระจาย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาในช่อง Channel ของ เค พี ไอ น้ำตาลค่ะ พอขยับมา สวัสดีจ้าเพื่อนตุ๊ก อ่ารับรับกี่กล่องดี รับกี่กล่องดีวันนี้ หรือว่ารับเป็นลัง เอาไปกินเลยค่ะ ไมเกรน ไมเกรนหายแน่นอน เห็นไหมคะ เพื่อนเลไลเอาไปกินได้สามซอง เพื่อนเลไลหายจากการเป็นไมเกรนเลยนะคะ ตุ๊กเอาไปกินเลย อ่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณพ่อนะคะ หลังจากที่คุณพ่อได้ดื่ม กาแฟแม่มดว่าคุณพ่อได้ผลลัพธ์อะไรบ้าง อ่ะ คุณพ่อ คุณพ่อล้างไตมากี่ กี่ปีแล้ว
สามปีแล้ว
สามปี
เออ
แล้วก่อนก่อนคุณพ่อเป็นไตคุณพ่อมีอาการอะไรบ้าง
มีเหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อย ไปอะไรมาอะไรก็ไม่ได้ แล้วก็ไปหาหมอ ไปหาหมอ เขาเป็นเขาบอกว่าหมอคุณหมอเขาบอกว่า เป็นโรคไต
พ่อพ่อมองกล้อง
เป็นโรคไต ขั้นที่สี่ แล้วหมอเขา หมอบอกว่า ต้องผ่าต้องเจาะหน้าท้องนะลุง ว่างั้น หมอหมอบอกแล้วก็ ให้ลุงเนี่ยไปนอนคิดอยู่สักสามวันสี่วัน แล้วค่อยมาหาหมอใหม่ ให้ลุงตัดสินใจเองว่าจะเจาะหรือไม่เจาะ เอาผมมานอนอยู่บ้านไปสี่วันห้าวัน ผมก็ไปหาหมอ หมอก็ถามบอกว่า จะเจาะไหม เจาะครับ ก็เลยหมอนัด นัดไปเจาะ เจาะแล้วก็ ถ่ายน้ำยาถ่าย ถ่ายน้ำยาเนี่ยนะสี่ครั้ง
อ่าฟังคุณพ่อเล่านะคะ
ตอนเช้า ตอนสี่โมง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มา สี่โมงแรง
ยินดีต้อนรับบิดอมทั้งสิบเอ็ดท่านนะคะ
สี่โมงแรงมา
น้ำตาลเห็นทุกคนนะคะ
มาอีกทีสี่ทุ่ม สี่ทุ่ม ก็ถ่ายอีก เป็นสี่ครั้งครับ
พ่อล้างไตวันละสี่ครั้งเนาะ
วันละสี่ครั้ง
อ่า หลังแล้วหลังจาก
แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็ มาถ่ายอยู่บ้าน วันละสี่ครั้งสี่ครั้งอยู่ประมาณสองปี สองปีทีนี้ลูกสาว เขาซื้อกาแฟแม่มดมาให้กิน
อ่าคุณพ่อได้ผลลัพธ์อะไรเล่าเลยค่ะ
กินไปกินไปผลเลือดก็ดี ร่างกายก็ดีขึ้น โรคเกาต์ ปวดข้อปวดตาม นิ้วน่ะ
ตอนตอนที่พ่อตอนที่คุณพ่อไปหาหมอครั้งแรก คุณพ่อดื่มกาแฟไปกี่กล่องแล้วหมอนัด
เอาสองสามกล่อง
อ่าคุณพ่อดื่มกาแฟได้สองกล่องนะคะหมอนัด แล้วแล้วหมอทักว่ายังไง
หมอบอกว่า ลุงได้กินอะไรไหม
อ่า
ผมบอกว่าไม่ได้กินอะไร
กลัวหมอว่านะคะกินกาแฟแม่มด
ก็กลัวหมอว่า เออ ก็แล้ว
แล้วแล้วหมอทักว่า
ก็แล้วหมอหมอนัดไปหาแล้ววันนี้ทีนี้ครั้งวันนี้ ผมบอกว่า หมอเขาบอกว่าผลเลือดน่ะ มันดี เขาเลยเขาเขา
พ่อ พ่อกินไปกี่กล่อง
สามกอง
สามกล่องนะคะทุกคน สามกล่องแรกหมอทักว่าค่าเลือดดีขึ้น
อืม
แล้วผิวพรรณ ผิวพรรณก็เปลี่ยนขึ้นค่ะ
อืม
จากที่ดำๆมีแต่หนังหุ้มกระดูก พ่อก็ผิวใสขึ้นออร่าขึ้นจนหมอทักนะคะแค่สามกล่องแรก อ่ะแล้วหลังจากนั้น
แล้วก็กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไอ้ไอ้ไอ้ขาซักที่ขากระตุกเนี่ยนะ นิ้วนี่ก็มันก็บิดไปคนละทาง มันไม่ตรงอย่างนี้ มันบิดอยู่อย่างนี้ กินแล้วมันก็หาย
คล้ายๆว่านิ้วนิ้วมันไม่ตรงใช่ไหม
เออนิ้วมันมันเออมันไปคนละทิศละเออละทิศละทาง
แล้วตอนนี้ก็เป็นยังไงคะ
อ้าวเดี๋ยวนี้ปกติเดี๋ยวนี้ปกติ
นิ้วตรง อ่ะคุณพ่อโชว์หน่อย
อืม
ขยับขยับนิ้วให้ดูหน่อย
อืม
อันนี้คุณพ่อเพิ่งบอกนะคะว่านิ้ว
นิ้วมันเออมันเอียงมันจะไม่ตรง
นิ้วมันเอียง อ่านิ้วเอียง หลังจากที่คุณพ่อดื่มกาแฟแม่มดนะคะ จากที่ล้างไตวันละสี่ครั้ง ตอนนี้เหลือกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะทุกคน
เหลืออยู่ครั้งเดียว
นี่คือผลลัพธ์จริงๆนะคะ
อ่า
จากที่คุณพ่อดื่มจริงๆ ดื่มทุกวัน คุณพ่อดื่มวันละกี่ซอง
วันละซอง
คุณพ่อดื่มวันละหนึ่งซองนะคะ
กินตอนเช้า
ไหนกาแฟอยู่ไหน นี่นี่ อ่านี่โชว์เลยค่ะ
นี่กาแฟ
คุณพ่อดื่มกาแฟวันละหนึ่งซองนะคะ ดื่มทุกวันคุณพ่อดื่มตอนไหน
ตอนเช้า
ตอนเช้ากินก่อนกินข้าวเนาะ
เออกินก่อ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 นกินข้าว
กินก่อนกินข้าวทุกวันนะคะ คุณพ่อจะดื่มก่อน วันละหนึ่งซอง เป็นไงบ้างพ่อ
เดี๋ยวนี้สบายดี
อ่าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแล้วทำงานได้
เมื่อวานไปไหนมา เมื่อวันก่อน
ไอ้ อ้าวไปเก็บเห็ดป่านู่น
<laughs> เมื่อวันก่อนไปเก็บเห็ดนะคะทุกคน
อืม
ขับรถมอเตอร์ไซค์เองไหม
เออขับเอง
ขับเอง
ขับเอง
แล้วไปหาเห็ดไปไปยังไงเดิน
เดินอย่างเดียว
แล้วพ่อปวดขาไหม
ไม่ปวด
ไม่ปวด คุณพ่อเป็นเป็นเกาด้วยใช่ไหม
เป็นเกาด้วย
อ่า คุณพ่อเล่าเล่าเรื่องเป็นเกาเลยค่ะ
ถ้าเป็นเกาเนี่ยนะมันจะปวดขาเมื่อก่อนเนี่ยปวดเนี่ยไปฉีดยาหาหมอฉีดยาเนี่ยเดือนละครั้งสองครั้งสองครั้งไม่หายสามครั้งไปฉีดมาก็พอทุเลาทีนี้ลูกสาวเอากาแฟแม่มดเนี่ยมาให้กิน
ค่ะ
ก็เลยกินกินอยู่ประมาณสักสามกล่องสี่กล่องนี่แหละ
อ่ะคุณพ่อมองกล้องหน่อย
มันก็หายไม่ได้ไปฉีดยา
สามกล่องแรกนะคะทุกคน หลังจากนั้นคุณพ่อก็เลิกฉีดยาไปเลยค่ะ
ไม่ได้ไปฉีดแล้วเดี๋ยวนี้
จาก อ่าจากที่ฉีดยา
ถ้ามันไปฉีดเนี่ยมัน
เดือนเดือนหนึ่งฉีดกี่ครั้ง
สองถึงสามครั้ง
สองถึงสองถึงสามครั้งนะคะ
อ่า
ฉีดยาโรคเกาต์
อืม
ตั้งแต่ดื่มกาแฟแม่มด คุณพ่อเลิกฉีดไปเลยค่ะ
ไม่ได้ไปหาหมอไปไม่ได้ไปฉีดยาอีกแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ เพราะสินค้าของเราเกรดพรีเมียม คือ คือสุดยอดอะสุดยอดอาหารเสริม เราไม่คิดนะคะว่ากาแฟเนี้ยจะช่วยชีวิตของคุณพ่อได้ คือไม่เคยคิดเลยค่ะ ดีใจดีใจมาก ได้ผลลัพธ์อะไรอีก
เบิดแล้ว มันก็มีแค่นี้
สายตา
สายตานี่ก็ดีอยู่มันก็ปกติมานะ
สายตามัวไหม ก่อนกินกาแฟ
ไม่มัว
ไม่มัว
เออ
แต่ว่าขาเป็นเกานี่ก็มีกระตุกด้วยเนาะ
เออมีกระตุก
อ่า
ถ้ามันกระตุกมาเนี่ย เหมือนขาจะขาด ปวดเจ็บ เดินไม่ได้นะถ้ามันกระตุกมา ต้องไปหาหมอฉีดยาอีก ฉีดฉีดยาออกมาก็พอทุเลา ก็ไปฉีดอีกถ้ามันเป็นมาอีกอ่ะ
ใช่ค่ะทุกคน ตั้งแต่ดื่มกาแฟแม่มด คุณพ่อก็เลิกฉีดไปเลย นะคะ ใครเจอไลน์นี้โชคดีมาก ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ นี่คือ ที่มาของธุรกิจ ที่น้ำตาลได้ เปิดโอกาส ให้ตัวเองเข้ามาทำธุรกิจในบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะ ก็ที่บ้านเราดื่มกันทั้งครอบครัว เนี่ย เราสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็เป็นมรดกให้ลูกนะคะ ธุรกิจของเราทำง่ายค่ะ แค่ใช้มือถือเครื่องเดียว คือระบบ ระบบของแม่มดออนไลน์ทำง่ายมาก แค่เดินตามระบบและเดินตามเดินตามคนสำเร็จ เอาตัวเองเข้ามา ในโลกออนไลน์นะคะ เข้ามาในห้องกลุ่มรายรับ มีครูมีโค้ชสอน แค่เอาตัวเองเข้ามาเรียนค่ะ คุณก็สำเร็จ และคุณต้องลงมือทำ ถ้าคุณไม่ลงมือทำ มันก็ไม่สำเร็จค่ะ นี่คือธุรกิจที่ ส่งต่อ ช่วยช่วยคน ส่งต่อได้บุญ คือ มันเป็นสะพานบุญที่ ยิ่งใหญ่มาก ช่วยแชร์กันไปเยอะๆค่ะ ใครเจอไลน์นี้โชคดีที่สุด เพราะเจอกับ ครอบครัวของตัวเอง ดีใจมาก ที่เห็นคุณพ่อแข็งแรง แล้วก็นี่ก็เป็นธุรกิจที่มาที่ไปนะคะ แล้วใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ ทักแม่มดออนไลน์ได้ทุกคนค่ะ หรือจะทักมาหา เค พี ไอ น้ำตาลได้เลยค่ะ พร้อมให้ข้อมูล และบอกเทคนิคการขายว่าทำทำยังไงถึงขายได้ทำทำไมสินค้าเราถึงขายดี เพราะสินค้าเราเกรดพรีเมียม มาตรฐานนะคะ แค่แค่ทุกคนเห็นกล่อง มาตรฐาน เอฟ ดี เอ นะคะ โอ้โห ทุกคน มาตรฐานระดับโลก เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็เป็น J J Vegan Food นะคะ J แบบเคร่งครัด ไม่เบียดเบียนสัตว์ค่ะ มุสลิม มุสลิมทานได้นะคะ มีอย.ของมุสลิมด้วยนะคะ เนี่ยของเราอ่ะ แบบเกรดพรีเมียมมาก คือ คือจะสกัด สกัดออกมา เป็นโมเลกุลเล็กนิดเดียว ดื่มเข้าไปนะคะ ซึมลึกถึงชั้น ดี เอ็น เอ เขาจะซ่อมทันที ดื่มทุกวันทุกวันเซลล์ที่เสื่อมก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายหมอนัดช้าลงค่ะ เนี่ย คุณพ่อผลลัพธ์ชัดเจนมาก คือจากที่ฉีดยานะคะ ก็ไม่ได้ฉีดอีกเลย ก็เลิกฉีดไปเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะ ถ้าใครเปิดใจ เอาไปดื่ม เอาไปดูแลนะคะ สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงมาก เนี่ยค่ะ เราไม่ได้มามโนหรือสร้างภาพอะไรนะคะ อันนี้คือรีวิวจากที่คุณพ่อกินจริงๆ คุณพ่อดื่มมากี่เดือนแล้ว
แปดเดือนเก้าเดือนแล้ววะ
ดื่มตั้งแต่พร้อมกับหนูเนาะ
เออเออ
ดื่มตั้งแต่เดือนสิงหานะคะ สิงหาปีที่แล้วที่กลับมาบ้าน
นี่ก็สิงหาแล้วเป็นปีละ
อ่า ประมาณสิ้นเดือน สิ้นเดือน สั่งกับพี่ลาตีนะคะ พี่ลาตีเป็นแม่ทัพแม่ทีม ที่เป็นที่ปรึกษาที่ดี แนะนำสิ่งดีๆ ให้กับครอบครัวเรา ดีใจค่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมานี่คำมันซักมานี่ได้เปียบักสานนะไปอ่ะบุกเปียนี่ย่างบ่ได้
พอเราให้คนชมดูเลยค่ะ เล่า อ่ะเมื่อก่อนเดินไม่ได้ถึงกับ
เออเมื่อก่อนน่ะเดินไม่ได้น่ะเวลามันเจ็บมันชักมาเนี่ย ลูกชายนะพยุงไปขึ้นรถ คันถ้าไม่พยุงนี่มันขึ้นไปได้เดินไม่ได้ ต้องพยุงไปไปหาหมอ ครับไปหาหมอมาก็เศร้า พอทุเลา
พ่อล้างไตตรงเจาะตรงหน้าท้องเนาะ ไหนคุณพ่อ ลุกขึ้นลุกขึ้น ให้ดูหน่อย
ไอ้ล้างไตนี่ก็ คนที่เขาผ่าก่อนน่ะ แม่ ขยับหน่อย
นี่ค่ะ เห็นไหม
เห็นบ่บ่เห็น
พอลุกขึ้นนิดนึง
นะบ่เห็น เสียงกล้องนะมาใส่
นี่ลุก
แม่ แม่
นี่นะคะคุณพ่อล้างไต เนี่ยค่ะ
โจ
จะเจาะตรงผนังหน้าท้อง เจ็บไหมพ่อ
ไม่เจ็บ ปกตินี่แหละไม่เจ็บ
อ่ะ นั่งลงเลย
แต่อีป่องมันตั้งแต่มันเจาะนี่มันไปพานี่มันซี มันพาก้อนเฮา
อ่ะ
มันพาก้อนเฮาเลย
อันนี้ให้คุณพ่อชงชงกาแฟไว้แล้วนะคะคุณพ่อดื่มกาแฟ
อีป่องนี่ผู้น้อยก็กูอีก
อ่ะ ดื่มตอนเย็นก็ได้ค่ะช่วยให้หลับลึกหลับสบาย ตื่นเช้ามาไม่เพลียค่ะ อันนี้ส่วนอันนี้เป็นของคุณลูกค่ะดื่มทุกวัน ยิ่งดื่มสุขภาพยิ่งดีนะคะ ใครที่มีปัญหาไมเกรนไมเกรนก็ช่วยได้ค่ะ น้ำตาลหายจากการเป็นไมเกรนแล้วค่ะ นะใครไม่อยากทรมาน
ถ้า ถ้าใครไม่ได้กินไม่ได้ลองเนี่ย คนนั้นไม่รู้หรอก
ใช่ <laughs> คุณพ่อคอมคอม
ต้องซื้อไปกิน
อ่า
มันจะรู้
ใช่ไม่ต้องเชื่อ ต้องลองเองค่ะ
อืมไม่ต้องเชื่อใครต้องไปซื้อลองเอง
เห็นไหมคะ คนที่ได้ผลลัพธ์ออกมาพูดเองค่ะ เราไม่ได้มาบิ้วสินค้านะคะคือสินค้ามันดีจริงๆสินค้าเขาจะขายตัวของเขาเองลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำเยอะมาก ก็ไปดูที่หน้าเฟซของน้ำตาลได้เลยคือน้ำตาลขายดีมากนะคะ เนี่ย เราซื้อซื้อยกลังเนี่ยมันถูก มันถูกแล้วก็ดื่มกินได้ทั้งครอบครัว ต้นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท ถูกมากค่ะ ลงทุนให้ชีวิตกับครอบครัว ไม่แพงค่ะ กินดีบอกต่อ ส่งต่อนะคะ สามารถมีรายได้เข้ากระเป๋า อ่า ไว้เลี้ยงครอบครัว นี่ก็เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักอีกอาชีพหนึ่งของน้ำตาลนะคะ แล้วก็ทำเสริมสวยด้วยคู่กัน แล้วก็มีศาสตร์นวดหน้านะคะ ผลักสิว โดยที่ไม่เจ็บตัว ใช้พลังฝ่ามือค่ะ ที่ร้านมีบริการมารับบริการได้เลยค่ะ ถ้าอยากหน้าสวยหน้าใสไร้สิวนะคะ ศาสตร์แม่มดออนไลน์ค่ะ แล้วใครที่สนใจนะคะ อยากมาร่วมทำธุรกิจกับน้ำตาลนะคะ แค่กินสินค้าเนี่ยค่ะ กินดีแล้วก็แค่พูดในผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสินค้าเขาจะขายตัวของเขาเอง ด้วยการเปิดบิลกาแฟหนึ่งลัง เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท และโกโก้หรือไฟเบอร์ก็ได้ค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แค่สองลังได้สินค้าไปร้อยชิ้น เอาไปจำหน่าย เอาไปช่วยคน ให้คนได้สุขภาพดี เนี่ยค่ะ ธุรกิจของเราทำง่ายค่ะ แค่มีมือถือเครื่องเดียว ได้รับสินค้าไปคุณก็จะได้รหัส รหัสทองคำนะคะ สามารถสะสมแอปได้ สะสมยอดได้ ในแอปแม่มดค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องสต็อกของแล้ว ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสั่ง คุณก็หยอดแอปค่ะ หยอดแอปแม่มด สะสมยอดไปจนถึงเรท คุณขายเก่งคุณก็ขายไปค่ะ เรทถึงหนึ่งร้อย สองร้อย คุณได้ส่วนต่างคืนจากบริษัท ทุกสองร้อยกล่องได้แหวนอีกค่ะ ที่บริษัทคืนเงินให้เรา สร้างทีมเพียงแค่สามคนติดตัวเท่านั้น คนทั่วโลกมีเยอะ หาแค่สามคนน่ะ คุณหาได้ไหมคะ แค่สามคนเอง หาคนที่คิดเหมือนกับเรา ที่พร้อมที่จะออกมาส่งต่อ ให้คนทั่วโลกได้สุขภาพดี เนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ อาชีพอะไรก็ทำได้ แค่มีมือถือเครื่องเดียว แล้วเอาตัวเองเข้ามาเรียนในห้องกลุ่มลับ เรามีเทคนิคการทลายสินค้า ทลายสต็อก ทำง่ายค่ะแค่เดินตามคน และวันนี้ทีมงานของน้ำตาล เข้ามาอย่างถาโถมค่ะ เยอะมาก นะคะ และวันนี้มาดามไก่ จะไปสอนเทคนิคในห้องห้างนะคะ วิธีสละทลายสต็อก สิบสองนางสิบสองนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้เรามีโปรเจกต์นางสิบสอง น้ำตาลหนึ่งในนั้นที่เป็นนางสิบสอง ทำไมถึงตัดสินใจเปิดสิบสองลัง เพราะมั่นใจในผลิตภัณฑ์ค่ะ ยังไงก็ขายได้ค่ะลูกค้า เข้ามาถึงหน้าร้านเลยค่ะ แค่เห็นกล่องกาแฟเห็นสมุนไพร บางทีไม่ไม่ต้องพูดเยอะไม่แนะนำเยอะนะคะลูกค้าหยิบ ไปดู ชงให้ชิม ลูกค้าก็ตัดสินใจรับไปดูแลเลยค่ะ แค่เห็นสมุนไพรอ่ะ แล้วเห็น มาตรฐานของในกล่องแม่มดอ่ะ เห็นแค่นั้นอ่ะลูกค้าก็แบบ ไม่ต้องพูดเยอะแล้วค่ะ เขารับไปดูแลเลย
แม่ แม่เหยียบกล้องหน่อย
เปิดบินเปิดบินสิบสองลังนะคะว่ารายได้ได้อะไรบ้างนะคะ ลงทุนแค่หนึ่งแสนสองพันบาทนะคะ เราจะได้กำไรมาแบบ ครึ่งเลยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ได้เงินขวัญถุงนะคะจากครูแม่หนิงทันที สามพัน นะคะ แล้วก็ได้แหวนอีกสามวงนะคะเป็นเงินมูลค่า ห้าหมื่น ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ คือสินค้านี่ขายง่ายขายง่ายค่ะคือแบบซื้อยกลังกินคุ้มค่ะ แล้วรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะคะที่จะได้เงินขวัญถุงจากครูแม่หนิงท่านประธานบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะ รีบตัดสินใจให้ไวค่ะ รีบเลยค่ะ คุ้มมากๆต้นทุนก็ถูกค่ะสิบสองลังต้นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณวิดดอมทั้งสิบเอ็ดท่าน ที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะคะแล้วก็ขอบคุณครูแม่หนิง และบอสท่านประธานบริษัทแม่มดออนไลน์ ที่จงใจสร้างจงใจผลิตสินค้า กาแฟแม่มดมาให้คนทั่วโลกได้ดื่มได้สุขภาพดีค่ะ แชร์ไปเยอะๆนะคะ ใครเจอไลฟ์นี้โชคดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ